พระมโหสถ ผู้บำเพ็ญปัญญาบารมี ณ หมู่บ้านปาจินยะวมัชคาม แห่งเมืองมิถิลา แคว้นวิเทหะ มีเศรษฐีชื่อสิริวัฒกะ ภรรยาชื่อสุมนาเทวี ทั้งสองมีลูกชายคนหนึ่งชื่อมโหสถ ที่ได้ชื่อนี้เพราะว่าเวลาคลอดนั้น มโหสถกำยาออกมาและส่งให้มารดาเพื่อแจกให้คนที่ป่วยเป็นโรคทุกชนิด ทำให้คนเหล่านั้นหายจากโรค ขณะที่มโหสถเกิดนั้น พระเจ้าวิเทหราชซึ่งเป็นกษัตริย์ทรงพระสุบินนิมิตประหลาด แล้วนักปราชญ์ต่างพากันทำนายว่าจะมีนักปราชญ์คนใหม่ ที่หาผู้ใดเสมอเหมือนไม่ได้กำเนิดขึ้นมา เมื่อมโหสถอายุได้เจ็ดขวบ ได้ออกแบบสร้างศาลาหลังใหญ่ไว้กลางหมู่บ้าน มีลักษณะเป็นศาลาต่างระดับ แบ่งเป็นห้องๆสำหรับคนยากจน นักบวช พ่อค้าและคนเดินทาง หญิงอนาถาคลอดลูก อีกทั้งยังมีสนามกีฬาและที่ประชุม มโหสถยังออกแบบสระสำหรับคนพักอาศัยได้อาบ ส่วนพระเจ้าวิเทหราชทรงส่งอำมาตย์สี่คนตามหานักปราชญ์ตามพระสุบินนิมิต อำมาตย์คนหนึ่งไปยังศาลาที่มโหสถออกแบบไว้ จึงได้ทราบว่านักปราชญ์คนนั้นคือมโหสถกุมาร แล้วจึงไปกราบทูลพระเจ้าวิเทหราช พระเจ้าวิเทหราชรับสั่งให้อำมาตย์สังเกตการดูก่อน อำมาตย์ตั้งใจสังเกตการดู จึงได้เห็นการแก้ปัญหาหลายเรื่องด้วยปัญญาของมโหสถกุมาร จึงแน่ใจว่าเป็นนักปราชญ์แน่นอน อย่างเช่นเรื่องโค มีชายผู้หนึ่งซื้อโคมาจากบ้านนอก ระหว่างทางแวะพักผ่อนใต้ต้นไม้แล้วหลับไป เมื่อตื่นขึ้นมาไม่เห็นโคของตนจึงวิ่งตามหา จนมาเห็นโจรคนหนึ่งกำลังจูงโคของตนเดินไป แต่โจรก็อ้างว่าเป็นของตน เดินเถียงกันจนมาถึงศาลาของมโหสถ มโหสถจึงตัดสินด้วยการถามชายทั้งสองว่า ให้โคกินอะไรเป็นครั้งสุดท้าย โจรตอบว่าให้กินแป้งคลุกกับงา ส่วนอีกคนหนึ่งตอบว่าให้กินหญ้าอย่างเดียว มโหสถจึงใช้ใบประยงโขลกขยำใส่ไปในน้ำแล้วให้โคกิน ปรากฏว่าโคสำรอกออกมาเป็นหญ้า ความจริงจึงปรากฏ มโหสถแก้ปัญหาเรื่องแย่งบุตร มีอยู่วันหนึ่ง หญิงคนหนึ่งกำลังอาบน้ำได้วางลูกของตนไว้ริมสระ ขณะนั้นนางยักษินีตนหนึ่งได้จำแลงเป็นหญิงมาขออุ้มเด็กแล้วเดินหนีไป แม่ของเด็กจึงวิ่งตามและโต้เถียงกันจนมาถึงศาลาของมโหสถ มโหสถจึงขีดเส้นบนพื้นดิน แล้ววางเด็กลงขวางเส้น จากนั้นให้นางยักษินีจับมือเด็ก ส่วนมารดาจับเท้าเด็ก แล้วให้ดึง ถ้าใครแย่งได้ก็เป็นบุตรของคนนั้น เมื่อต่างฝ่ายต่างดึง จึงทำให้เด็กเจ็บแล้วร้องไห้ หญิงคนที่จับเท้าก็รีบปล่อย แต่อีกคนหนึ่งไม่ยอมปล่อย มโหสถจึงตัดสินว่าคนที่รีบปล่อยเป็นแม่ที่แท้จริงของเด็ก เพราะแม่มักมีจิตใจอ่อนโยน ส่วนอีกคนหนึ่งนั้นเป็นนางยักษินี มโหสถจึงแนะนำนางยักษินีให้ตั้งอยู่ในศีลห้า วันหนึ่ง มโหสถกุมารต้องแก้ปัญหาเรื่องไก่ เพราะพระเจ้าวิเทหราชมีรับสั่งออกไปถึงชาวบ้านว่า ให้ส่งวัวเผือก ที่มีเขาที่เท้า มีโหนกที่ศีรษะ ร้องวันละสามเวลามาให้พระองค์ ถ้าหามาไม่ได้ จะปรับเงินเป็นพันตำลึง มโหสถกุมารจึงบอกให้ชาวบ้านนำไก่ขาวไปถวาย เพราะไก่ขาวมีหงอนที่ศีรษะเหมือนโหนกวัว และมีเดือยที่ขาเหมือนเขาวัว แล้วยังขันวันละสามเวลา เมื่อชาวบ้านนำไก่ขาวไปถวายพระเจ้าวิเทหราช พระองค์ปลื้มพระทัยมาก เพราะได้ตามประสงค์ พระเจ้าวิเทหราชทรงออกอุบายรับสั่งให้ส่งแก้วมณีที่เล็ก และเปราะบางจำนวนแปดคด ส่งให้ชาวบ้านเอาด้ายเก่าที่ร้อยอยู่เดิมออก แล้วร้อยด้ายใหม่เข้าไปแทน ถ้าไม่ได้จะปรับเงินเป็นเงินพันตำลึง มโหสถกุมารจึงรับอาสาทำ คือนำด้ายใหม่จุ่มน้ำผึ้งข้างหนึ่ง แหย่เข้าไปในช่องแก้วมณี แล้วใช้น้ำผึ้งทาดวงแก้วมณีอีกข้างหนึ่ง จากนั้นจึงนำไปวางไว้ใกล้รังมดแดง มดแดงได้กลิ่น จึงคาบด้ายใหม่เข้าไปตามช่องแก้ว เล็กคาบด้ายเก่าออก ด้ายใหม่จึงร้อยเข้าไปแทนที่ได้ มโหสถกุมารจึงให้ชาวบ้านนำไปถวายพระเจ้าวิเทหราช พระองค์พอพระทัยมาก พระเจ้าวิเทหราชรับสั่งให้มโหสถเข้าเฝ้า พร้อมม้าอัสดร มโหสถเดินทางมาพร้อมบิดา บริวารและลา พระเจ้าวิเทหราชทรงมีความเชื่ออยู่ว่า พ่อแม่ย่อมดีกว่าลูกเสมอ มโหสถคัดค้านว่าไม่เป็นอย่างที่พระองค์คิดเสมอไป ปุโรหิตทั้งสี่ไม่พอใจที่มโหสถคัดค้านและฉลาดกว่า มโหสถจึงทูลไปว่า ลาที่นำมาตัวละเท่าไหร่ พระเจ้าวิเทหราชตรัสว่า ประมาณแปดตำลึง มโหสถจึงถามว่า ม้าอัสดรที่เป็นลูกของลาตัวนี้มีค่าเท่าไหร่ พระองค์ตรัสอีกว่าหาค่าไม่ได้ มโหสถจึงกราบทูลว่า เพราะเหตุนี้บิดาหรือมารดาไม่ดีกว่าบุตรเสมอไป พระเจ้าวิเทหราชปลื้มพระทัย พระองค์จึงขอมโหสถไว้เป็นพระราชบุตรบุญธรรมจากสิริวัฒกเศรษฐี ผู้เป็นบิดา แล้วให้อยู่เป็นข้าเฝ้ารับราชการต่อไป มโหสถรับราชการถวายพระเจ้าวิเทหราช จนมีอิสริยยศและบริวารมากมาย เมื่อมโหสถอายุได้สิบหกปี พระนางอุทุมพร พระมเหสีของพระเจ้าวิเทหราช จะจัดหาหญิงมาให้เป็นคู่มโหสถ แต่มโหสถขอเลือกเอง จึงปลอมตัวเป็นช่างชุนผ้า เดินทางไปถึงหมู่บ้านอุตตรยวมัชคาม ได้พบกับอมรกุมารี เมื่อมโหสถเห็นก็คิดว่านางสมบูรณ์ด้วยอิทธิลักษณะทุกประการ จึงทดสอบด้วยการสนทนากัน ซึ่งแสดงให้เห็นว่านางเป็นคนมากด้วยปัญญา มโหสถจึงได้ขอนางต่อบิดามารดา เมื่อพานางมาถึงเมืองมิถิลาแล้ว จึงฝากนางให้พักอยู่ที่บ้านของนายประตู ส่วนมโหสถก็ส่งชายเจ้าชู้ไปเกี้ยวนาง แต่นางไม่ได้ใจอ่อนเลย ต่อมาก็ส่งคนไปฉุดนางมาหาตน ซึ่งแต่งตัวเต็มยศ อมรกุมารีจำมโหสถไม่ได้ นางจึงหัวเราะแล้วก็ร้องไห้ เมื่อมโหสถถาม จึงตอบว่าที่หัวเราะ เพราะว่าได้เห็นสมบัติมากมาย ส่วนที่ร้องไห้ เพราะสงสารท่าน ต้องตกนรกที่มาล่วงเกินนางซึ่งมีสามีแล้ว มโหสถได้ฟังดังนั้น ก็เห็นได้ว่าอมรกุมารีเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ จึงได้พานางกลับไปที่บ้านนายประตู วันรุ่งขึ้น จึงจัดขบวนแห่และมหรสพออกไปรับอมรกุมารี พร้อมจัดงานอาวาหมงคลอย่างยิ่งใหญ่ จากนั้นอมรกุมารีและมโหสถก็อยู่กันอย่างผาสุก